จริงๆ Airbnb อ่ะคือจุดเริ่มต้นของเขาเขาไม่ได้ขายเป็นห้องนะเขาขายเป็น Air Mattress เพราะว่าตอนนั้น Air Mattress คือแบบเหมือนแบบเตียงแอร์อันนั้นคือจุดเริ่มต้นของเขาเลย ก็คือว่ามันเริ่มต้นด้วย founder สองคนเนาะแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆแบบเขาเป็นแบบ college student อ่ะเขาอยู่มหาลัยอะไรเงี้ยซึ่งเด็กมหาลัยอ่ะเขาไม่ต้องสนใจว่าต้องอยู่หรูหราเขาบอกว่าเฮ้ยขอนอนบ้านเพื่อนหน่อยขอนอนที่โซฟาก็ได้ถ้าเพื่อนมีเตียงแอร์ด้วยเหรอขอนอนที่เตียงแอร์หน่อยได้ไหมซึ่งอันนี้คือ
อืม
pain point หลักปรากฏว่าเขาคิดผิดไม่ได้ work ขนาดนั้น ไม่ได้มีคนเยอะขนาดนั้นที่อยากนอนโซฟาหรือว่าอยากนอน
อ่ะ
air mattress
เออเออผมก็คิดอยู่นะว่าไม่น่าจะมีเยอะขนาด
ใช่ เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำไมถึงไม่ work วะ จริงๆ เขาอะเกือบเจ๊งอะนะ เกือบเจ๊งมากๆเลยเงินเกือบหมดละ แต่คือเขาพลิกสุดท้ายของเขาอะคือเขาจะปรับ strategy ก็คือว่าคนที่มาเปิดแบบมาเปิด product card อะที่ Airbnb อะทุกเจ้าที่นิวยอร์ก แล้วเขาเลยไปทีละเจ้าทีละเจ้าทีละเจ้าเลยนะบอกว่าเฮ้ยแบบเดี๋ยวขอเป็นคนถ่ายรูปให้ได้ไหม แล้วเขาก็ถ่ายรูปแต่งรูปให้กับทุกเจ้าให้กับทุก product card ให้มันดูดีมากๆอะแล้วจาก Air Mattress อะเปลี่ยนเป็นเตียงจริงๆเนี่ยแค่นี้ทำให้รูปภาพมันดูน่ารักขึ้น มันดูสวยขึ้น มันดูแบบเหมือนเป็นห้องมากขึ้นอะทำให้ product card มันดูน่านอนมากขึ้น เพราะจริงคอนเซ็ปต์แรกของเขาอะอาจจะไม่ได้ถูก แต่ว่าเขาพลิกธุรกิจอะมาถูก แต่ว่าแรกๆมันก็ยากแหละ เพราะว่าแรกๆมันสเกลยาก เพราะว่าเขาอะไปเองเลยนะ
อ่า
founder สองคนอะไป
ต้องลงแรงหน่อยแหละต้องลงแรงเป็น prototype ให้ทุกคนดูใช่ไหม
ทุกห้องไปทุกห้อง ใช่ไปทุกห้อง ไปถ่ายเองแต่งเอง แต่ว่าคอนเซ็ปต์แรกของเขาคือมันเป็นแค่แบบที่นอนแบบที่นอนปั๊มแอร์
โคตรแย่ ไม่นึกเลยว่ามันจะโตไปได้ขนาดนี้แม่งมูลค่ามหาศาลเลยนะใช่ไหมตอนนี้
นอนโซฟา โอ้โหทุกวันนี้เป็นยูนิคอร์นไปแล้ว โหยูนิคอร์นไปแล้ว